เอาปีหน้าที่บ่ได้จับจะหาเทียบกันเลยเพื่อนแล้วเอาเอาเงี้ยเงี้ยเหยียบออกไปอีกหน่อยนึง
โอ้
บ่เข้าบ่เข้า
จังหวะเพิ่นว่ามักนอนถึงจังไดดู
อะไรอะไรครับ เร็วๆครับเร็วๆพี่รุธ
อันนี้อาจารย์อะไรครับอาจารย์อาจารย์ตอง
ธนดล
ธนาโดน
แม่นนะวัน
เอาเอาเอาเออธนาโดน
อ้าว
เอานี่รางวัลพิเศษเอา
แม่นนะวะ
ใครที่ถูกจับได้ได้คน
อ้อ โอเคโอเค
จับ
เอาของบ่ตุ้ยคือจังว่าสิเฮ็ดแบ่งค์พัน
อันนี้อาจารย์อะไรครับ อาจารย์เกอร์โอ้ยเอ้า
โอ้บ่
เร็ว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 เปิดเลยเปิดเลย
อาจารย์เกอร์ได้ของใคร
แม่หนุ่ย
แม่หนุ่ยนี่ถุงนี่ถุงนี่ดึงมา
มาด้วยมาบาดมาด้วย
เออแม่หนุ่ยเออแม่หนุ่ย
โอ้ย
แม่มอบให้โอ้ยเจ้า
ช็อตเด็ดของแม่นุ่ย
ไงเนาะ
นะคะมีไหมคะ
ห้าร้อย
ของเอมมี่ห้าร้อยบาทค่ะ
ของเอมี่ห้าร้อย
นี่ของลูกสาวนะคะเอารับตังค์ด้วยค่ะไม่รับตังค์ด้วยนะคะโอเคนะคะ
โอ้มาอันนี้อาจารย์เลยครับฮะอาจารย์ต้น
ต้นต้นต้น
โอ้แต่สู่จักซื้อให้เจ้าเนาะ
พี่ภพพี่ภพห้าร้อย
พี่ภพห้าร้อยอาจารย์ภพ
มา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 นี่มานี่ก่อนเร็วเวลาเวลาเวลาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอออาจารย์ภพมามอบ มอบมอบนี่นี่
อันนี้ครับ
โอเค อันนี้รางวัลพิเศษของพระเอกวัดนะคะ
เท่าไหร่
อันนี้ให้รับกับพระเอกวัดเองโดยตรงนะคะเดี๋ยวพาไปนะคะ
เออเอาเอาเอานี่ไปรับกับพระเอกวัด
เดี๋ยวพาไปนะคะ
เออ
ถือไว้นะคะถือไว้
อันนี้อาจารย์บูดเต็มพระเอกเต็ม มามอบให้อยู่ไหนพระเอกเต็ม
อ้าวอ้าวอ้าว
เต็มเต็มเต็มแล้วอย่างเดียวเดี๋ยวไว้ใส่ไว้
พระเอก
รางวัลใหญ่ออกมาเลยพี่น้อง
เงินก็ออกดูเลยสู่
เออฉันไม่ได้เลย
ของปันปันนะคะห้าร้อยบาทเป็นรางวัลพิเศษค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวหาเงินให้
อืม
เต็มเต็มมาเบิ่งเจ้าดู
ก่อน เดี๋ยวไปหมดนะ
เออเต็ม โอ้เจ้าก็คือ โอ้ยเอาพอพอพอตัด
ได้มันปันอีก ได้น้ำมันปันอีก
อ้าวน้องเต้ย
นี่ค่ะรางวัลพิเศษห้าร้อยบาท
ไป
อาจารย์ตอง
อาจารย์ตอง ตั้งในซอง
อาจับรางวัลพิเศษเต้ย
เอาจากเราวิเศษครับ
จับเต้ยครับ
ปีนาเทศไลท์ก็นี่ครับ
เปิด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 
สวัสดีห้องสีได้ล่ำบ่ล่ะ
มาได้ดูแถวเดียวนี้ปานาสาม
บานาสามอีกแล้ว
อีกแล้ว
เปิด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 
อ้าวบานาสามเอาครับ
ปานา
เต้เต้เต้
ปานาสามปานาสาม
ของเต้ของเต้
โอ้ยตัวตัวที่รักมาได้
อ้าว ได้แล้วของเต้
ไอ้ของพี่เต้พี่เต้มามอบให้อาจารย์เต้ย
อาจารย์เต๋า
อาจารย์เต๋าโอ้ย
พี่น้องได้รางวัลพิเศษออกหมดแล้ว
เอาทีนี้ฝ่ายเบื้องหลังมาก่อนครับ อาจารย์เออ
เออพี่ภพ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 อะไรพี่ภพ้
อาจารย์พบ โอ
พี่ภพได้อะไรของใคร เดียเดีย
เดีย
โอ้เอาไปแล้วโอ้โอ้ ออกแล้ว
เขากับหนาเลยวะโอ้ย
โอ้
จะบ้าตาย
ย
การเดียมอบให้ เออ
โอ้ยรางวัลพิเศษอีก
โอ้
ได้ของตันห้าร้อยนะคะ
ของตันห้าร้อย้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ ย
ร้อยเอ็ดครับ
ออกมาแล้วพี่น้อง
เอามา
เอาพี่มอสพี่มอสมา
มามาพี่มอสพี่มอส
น้องอาลิฟมาเร็วลูก
มามามาจ๋า
ทีนี้ทีมงานหมอลำเชิญนะครับ ทีนี้
เอออ่ะ
ทีมงานหมอลำมา
แม่เปียแม่เปียแม่เปีย
ก็นั่นแหละคุยมาทีมงานหมอลำกับแม่ปีกมีใครบ้าง
มาแม่ มาจ้า